สวัสดีค่ะ อัญชัน Channel ค่ะ วันนี้อันจะมาบอกเคล็ดลับการแกงหน่อไม้ดองให้อร่อยทำยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ วันนี้จะมาแกงหน่อไม้ดองกับหมูให้ดูนะคะ ส่วนผสมก็มีหน่อไม้ดอง3กิโล น้ำพริกแกงเผ็ดครึ่งกิโล เนื้อหมูหั่นแล้ว2กิโล กะทิค่ะกะทิกิโลครึ่งค่ะ อันนี้หางค่ะ อันนี้หัวนะคะ แยกกันไว้ค่ะ ผงปรุงรส2ช้อนโต๊ะ น้ำตาลทราย1ช้อนโต๊ะ เกลือ1ช้อนโต๊ะ แล้วก็ใบมะกรูดประมาณ20ใบถึง15ใบแล้วแต่ใบเล็กหรือใบใหญ่นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรา ก่อนแกงนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำการนวดหน่อไม้ดองให้นิ่มก่อนนะคะ แล้วจะแกงง่ายและอร่อยไม่มีกลิ่นเหม็นนะคะ เดี๋ยวดูการคั้นนวดหน่อไม้ดองก่อนนะคะ ค่ะ การแกงหน่อไม้ดองนะคะ ที่ดีเราต้องนวดหน่อไม้ดองให้นิ่มก่อนนะคะ คั้นเอาน้ำหน่อไม้ดองออกแล้วล้าง3น้ำนะคะ ถึงจะแกงง่ายแล้วก็อร่อยไม่เหม็นค่ะ นี่ค่ะเรานวดให้หน่อไม้นิ่มนะคะ แล้วก็คั้นเอาน้ำออกค่ะ พอเรานวดหน่อไม้ดองเรียบร้อยแล้ว เราก็เอาหางกะทิใส่หม้อตั้งไฟเลยนะคะ แล้วก็เติมส่วนผสมลงไปเลยค่ะ อันแรกก็ใส่น้ำพริกแกงไปก่อนเลย หมดเลยนะคะ ครึ่งกิโล คนให้เขาละลายนะคะ ใส่น้ำตาลทรายลงไป ใส่ผงปรุงรสลงไปเลยค่ะ แล้วก็ใส่เกลือลงไปค่ะ แล้วก็ตามต่อด้วยหน่อไม้ดองได้เลยนะคะ หน่อไม้ดองนี่เรานวดแล้วล้างน้ำตามน้ำแล้วนะคะ เราต้องนวดหน่อไม้ดองให้นิ่มก่อนจ้า แกงถึงจะแกงง่ายแล้วก็อร่อยค่ะ นุ่มด้วย แล้วก็ไม่มีกลิ่นเหม็นค่ะ เราใส่หน่อไม้ดองให้หมดเลยนะคะ3กิโลค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราเคี่ยวทิ้งไว้ก่อนนะคะ ประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูตอนที่หน่อไม้ดองสุกแล้ว เดี๋ยวเราค่อยมาใส่หมูและใส่ใบมะกรูดแล้วก็ปรุงรสชิมรสชาติตามที่เราชอบนะคะ เราเคี่ยวหน่อไม้ดองได้ครึ่งชั่วโมงเราก็จะเติมหมูลงไปเลยนะคะ เติมให้หมดเลยค่ะ2กิโลค่ะ ทีนี้เราก็จะทิ้งไว้ค่ะ เคี่ยวหมูต่อไปอีกครึ่งชั่วโมงค่ะ หรือ 20 นาทีก็ได้นะคะ หน่อไม้ดอง ถ้าแกงยิ่งเคี่ยวยิ่งอร่อยค่ะ เราเคี่ยวเขานานนะคะ เขาก็จะแห้งหน่อย เราสามารถเติมน้ำลงไปได้เลยนะคะ เติมน้ำเปล่าไปก่อนนะคะ แล้วก็เคี่ยวต่อไปค่ะ เติมน้ำเปล่าแล้วเคี่ยวต่อไปให้เดือดอีก แล้วก็เดี๋ยวเราใส่หัวกะทิค่ะ นี่เราเคี่ยวเป็นเวลารวมแล้วก็ประมาณ1ชั่วโมงนะคะ เคล็ดลับการแกงหน่อไม้ดองให้อร่อย เราต้องใช้เวลาเคี่ยวนานและการคั้นหน่อไม้ดองที่ดีนะคะ เดี๋ยวรออีกสัก5นาทีให้เดือดดีนะคะ แล้วก็ใส่หัวกะทิกันค่ะ พอเดือดดีเราก็ใส่หัวกะทิลงไปนะคะ แล้วก็คนให้หัวกะทิเข้ากันให้ดีนะคะ แล้วรอหัวกะทิเดือดค่ะ ช่วงนี้เราปรุงรสได้เลยนะคะ ถ้าขาดหวานหรือว่าต้องการหวานอีกนิดหนึ่งก็เติมได้ค่ะ ความเปรี้ยวมันมีในหน่อไม้อยู่แล้วนะคะ รสชาติพลังดีเลยค่ะ อันนี้ แต่ขาดความเค็มไปหน่อยหนึ่ง เมื่อกี้เติมเกลือลงไปหน่อยหนึ่งแล้วนะคะ ถ้าใครชอบรสชาติไหนก็ปรุงแล้วก็ลองชิมดูนะคะ พอใส่หัวกะทิลงไปแล้ว พอหัวกะทิเดือดเราก็ใส่ใบมะกรูดตามค่ะ เป็นรายการสุดท้ายนะคะ ใส่ใบมะกรูดที่เราฉีกไว้ลงไปเลย ค่ะ ก็เป็นอันว่าเสร็จนะคะ แกงหน่อไม้ดองกับหมูค่ะ สูตรนี้อร่อยแน่นอน ลองแกงดู ลองแกงขายดูนะคะ ค่ะ ก็เสร็จไปแล้วนะคะ การแกงหน่อไม้ดองกับหมูนะคะ การแกงให้อร่อยเคล็ดลับก็คือการนวดหน่อไม้ให้นิ่มก่อนนะคะ แล้วก็ล้างให้สะอาด แล้วก็เคล็ดลับอีกอย่างก็คือต้องเคี่ยวหน่อไม้ดองนานๆนะคะ เขาถึงจะอร่อย ถูกใจลูกค้าแน่นอน ลองทำกันดูนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ